บทที่ 1751 ไม่นานเครื่องบินก็ออกจากสนามบินโตเกียว 1 ชั่วโมงต่อมาเครื่องลงจอดที่สนามบินโอซาก้าตรงเวลา เมื่อเครื่องบินลงจอดตามธรรมเนียมปกติจะให้ลูกค้า VIP ลงจากเครื่องบินก่อน ซูรัวลี่ไม่มีกระเป๋าเดินทางและนั่งอยู่ข้างนอกแถว ดังนั้นทันทีที่เครื่องบินหยุดเธอก็ลุกขึ้นและเดินตรงไปที่ประตูทันที ทันทีที่เปิดประตูห้องโดยสารเธอก็ก้าวออกมาเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่ทำไว้เครื่องบินที่จัดโดยตระกูลซูจะออกเดินทางในอีกครึ่งชั่วโมง ดังนั้นเธอจึงต้องรีบไปที่อาคารผู้โดยสารเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ผ่านจุดตรวจความปลอดภัยอีกครั้งที่นั่นเพื่อไปยังโรงเก็บเครื่องบินส่วนตัว ขั้นตอนการทำงานของเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวแตกต่างจากการบินพลเรือนทั่วไป และอาคารผู้โดยสารทั่วไปให้บริการเฉพาะผู้โดยสารการบินทั่วไปเท่านั้น ตราบใดที่ผู้โดยสารที่ปรับแต่งใช้เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวหรือเครื่องบินธุรกิจพวกเขาจะผ่านการตรวจสอบความปลอดภัยและไปขึ้นเครื่องทางช่องเทอร์มินอลเจ็ตธุรกิจตราบเท่าที่พวกเขารวมกันได้เครื่องสามารถบินได้ทันที เมื่อเย่เฉินเดินออกจากประตูโดยถือกระเป๋าเดินทางไม่มีแม้เงาของเธอในทางเดิน เย่เฉินอดยิ้มไม่ได้และคิดกับตัวเองฉันก็รีบกลับไปบ้านใจจะขาดแต่สำหรับคุณยิ่งคุณอยากกลับไปเท่าไหร่ความกังวลใจก็มากเท่านั้น เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ตัวเขาเองก็เลยเดินช้าๆไปที่อาคารผู้โดยสารเครื่องบินเจ็ตขณะหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาและถามเฉินเจอไข่ว่าประธานเฉินมีการจัดเตรียมสิ่งต่างๆไว้แล้วหรือยัง เฉินเจอข่ายยิ้มและพูดว่านายน้อยไม่ต้องห่วงฉันมีทุกอย่างพร้อมแล้ว เย่เฉินพ่นลมหายใจและพูดว่าคุณให้ความสนใจกับสถานการณ์ดีมากเดี๋ยวผมจะไปถึงในไม่ช้า ครับนายน้อย เมื่อเย่เฉินมาถึงอาคารผู้โดยสารเครื่องบินเจ็ตและผ่านการตรวจสอบความปลอดภัยอย่างราบรื่นเฉินเจอข่ายรออยู่ที่อาคารผู้โดยสารเป็นเวลานานแล้ว เมื่อเห็นเย่เฉินเขาก็ก้าวไปข้างหน้าทันทีและกระซิบว่า นายน้อยครับคนอื่นๆขึ้นเครื่องบินแล้วผู้หญิงชุดดำที่คุณพูดถึงในวีแชทฉันเพิ่งเห็นเธอหลังจากผ่านจุดตรวจความปลอดภัยแล้วเธอก็ขึ้นรถชัตเทิลบัสและไปที่โรงเก็บเครื่องบินหมายเลข12เครื่องบินที่จอดอยู่ที่นั่นคือเครื่องที่นายน้อยแจ้งไว้ หลังจากพูดแล้วเขาก็พูดอีกครั้งว่าใช่แล้วเครื่องบินของเราจอดอยู่ที่โรงเก็บเครื่องบิน13ถัดจากพวกเขาและเวลาออกเดินทางที่เราขออนุญาตไว้อยู่คิวหลังพวกเขาในรันเวย์ในอีกสักครู่ก็ได้เวลาแล้วครับ โอเค เย่เฉินหัวเราะและพูดว่าไปเถอะไปที่โรงเก็บเครื่องบินก่อนแล้วรอดูการแสดงดีๆต่อมาเย่เฉินและเฉินเจอข่ายขึ้นรถบัส VIP ไปที่โรงจอดเครื่องบินหมายเลข13ด้วยกัน รถบัสรับส่งขับเข้าไปในโรงเก็บเครื่องบินและสายการบินกัลฟ์สตรีมที่มาถึงก็รออยู่ที่นี่แล้ว เครื่องบินลำนี้หลังจากบินมาจากจินหลิง ได้ไปลงจอดที่สนามบินโตเกียวก่อนเพื่อส่งเย่เฉินและทีมงานคนอื่นๆแล้วจึงบินตรงมารอที่โอซาก้าในช่วงเวลานี้เครื่องบินลำนี้ไม่เคยออกจากโอซาก้าเลย เมื่อเห็นว่าเย่เฉินอยู่ที่นี่หงห้า เว่ยเลี่ยงและคนอื่นๆก็รีบลงมาจากเครื่องบินก่อนที่เย่เฉินจะมาถึงและยืนรออยู่ด้านนอกประตูห้องโดยสารด้วยความเคารพ หลังจากที่เย่เฉินลงจากรถทุกคนก็เรียกอาจารย์เย่ จากนั้นจึงโค้งคำนับอย่างสุดซึ้ง เย่เฉินโบกมือให้พวกเขาและกล่าวว่า อย่ามาทำมารยาทดีแถวนี้รีบขึ้นเครื่องบินโดยเร็วผมจะพาพวกคุณดูการแสดงดีๆอยู่ ท้ายที่สุดเขาได้เป็นผู้นำในการขึ้นเครื่องบินแล้ว เมื่อเห็นเช่นนี้คนอื่นๆก็รีบตามไปด้วย หลังจากที่ทุกคนขึ้นเครื่องแล้ว พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็ปิดประตูทันที จากนั้นจึงขอคำแนะนำจากเฉินเจอไข่ว่า ประธานเฉินเครื่องบินขึ้นบินเลยไหมคะ เฉินเจอข่ายเหลือบมองเย่เฉินและเมื่อเห็นเย่เฉินพยักหน้า เขาก็พูดกับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินทันที เริ่มกันเลย จากนั้นเครื่องบินถูกผลักออกจากโรงเก็บเครื่องบินอย่างช้าๆโดยยานพาหนะภาคพื้นดิน กัปตันรายงานสถานการณ์ไปที่หอคอยและขอให้เตรียมการเอาเครื่องขึ้นบินตามทางรันเวย์ หอตอบรับคำแนะนำและแจ้งกัปตันว่ามีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไปที่จงไห่ อยู่ข้างหน้าพวกคุณกัปตันโปรดรอคิวข้างหลังเครื่องบินลำนั้นเพื่อไปที่รันเวย์ บทที่ 1752 กัปตันจึงหยิบเครื่องสื่อสารขึ้นมาทันทีและประกาศในห้องโดยสารว่า ประธานเฉินครับเราได้รับอนุญาตในการเข้าคิวจากหอคอยแล้ว หอคอยแจ้งให้เราอยู่ด้านหลังเครื่องบินไชน่าชิปปิ้งในโรงเก็บเครื่องบินหมายเลข 12 ตอนนี้เครื่องบินเตรียมรอเอาเครื่องขึ้นที่สนามบินโอซาก้า ท่านทั้งหลายเราจะใช้เวลาประมาณ 40 นาทีจะออกเดินทางไปจินหลิง ทันทีที่เย่เฉินได้ยินว่าเครื่องบินที่เขากำลังบินอยู่ด้านหลังเครื่องบินของตระกูลซู เขาก็พูดกับเฉินเจอข่ายทันทีว่า เท่าเฉินไปที่ห้องนักบินกัน เฉินเจอข่ายตามเย่เฉินไปอย่างรวดเร็วและเบียดเข้าไปในห้องนักบินที่ค่อนข้างจะแคบด้วยกัน ทันทีที่เฉินเจอข่ายเข้ามาเขาถามกัปตัน เครื่องบินจงไห่อยู่ที่ไหน กัปตันชี้ไปที่เครื่องบินที่เพิ่งถูกปล่อยจากโรงเก็บเครื่องบินข้างๆแล้วเลี้ยวเข้าที่แล้วพูดว่าประธานเฉินนั่นแหละ เฉินเจอข่ายพยักหน้าและเห็นว่าเครื่องบินหันไปทางรันเวย์หลังจากเลี้ยวเข้าที่ ดังนั้นเขาจึงรีบบอกกัปตัน ตามเขาไปเร็วไปดูการแสดง กัปตันเพิ่มแรงขับของเครื่องยนต์ทันที และตามเครื่องบินของตระกูลซูที่กำลังเคลื่อนตัวไปข้างหน้าอย่างไม่เร่งรีบ เมื่อเห็นเครื่องบินที่มีปีกที่สั่นอยู่ข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง ใบหน้าของเย่เฉินก็เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ในขณะนี้ในเครื่องบิน Airbus A320 ที่ส่งโดยตระกูลซูปรมาจารย์ระดับสูงของตระกูลซูมากกว่า 50 คนนั่งอย่างเรียบร้อย ชายวัยกลางคนมองดูซูรัวลี่ที่นั่งข้างหน้าอย่างไม่ยิ้มแย้ม ก้าวไปข้างหน้าและยิ้มแล้วพูดว่า คุณรัวลี่การดำเนินการนี้ประสบความสำเร็จภายใต้คำสั่งของคุณ ทำลายตระกูลมัตสึโมโตะด้วยกันไม่มีใครตายและเราจะถอนตัวได้สำเร็จในครั้งนี้ตราบใดที่เครื่องบินของพวกเราบินขึ้นแล้ว กรมตำรวจนครบาลโตเกียวจะไม่สามารถหาเราเจอได้ในชีวิตนี้ เมื่อคนอื่นๆได้ยินเช่นนี้พวกเขาก็รีบเห็นด้วย ใช่คุณลี่คราวนี้คุณมีความเป็นผู้นำที่ดีมาก หลังจากที่คุณกลับไปแล้วคุณซูจะเลื่อนตำแหน่งคุณอย่างแน่นอน อย่าลืมพวกเราด้วยละในตอนนั้น ซูรัวลี่พูดอย่างเฉยเมย ฉันก็เป็นลูกน้องของตระกูลซูเหมือนคุณ ตราบใดที่พวกคุณมีผลงานคุณซูจะไม่ปฏิบัติต่อพวกคุณไม่ดีอย่างแน่นอน หลังจากนั้นซูรัวลี่ก็พูดอีกครั้ง หลังจากกลับไปครั้งนี้ฉันจะรายงานความจริงต่อนายท่านซูและขอเครดิตให้พวกคุณอย่างแน่นอน โปรดวางใจ เมื่อทุกคนได้ยินเช่นนี้ทุกคนก็ยิ้มและขอบคุณ แม้ว่าทุกคนจะเป็นปรมาจารย์ด้านศิลปะการต่อสู้ แต่ในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายพวกเขาได้เข้าสู่การเป็นมือปืนรับจ้างอย่างสมบูรณ์ และที่ทำไปก็เพื่อเงินของตระกูลซู เมื่อซูรัวลี่บอกว่าจะขอเครดิตสำหรับทุกคนทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่านี่คือค่าจ้างจะตอบแทนทุกคนด้วยเงินสดจำนวนมากอย่างแน่นอน ส่งผลให้ทุกคนปรบมืออย่างมีความสุขเชียร์และผิวปากอย่างไม่สิ้นสุด ในเวลานี้โทรศัพท์ของซูรัวลี่ก็สั่น เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเห็นว่าซูโชเตาโทรมารีบเชื่อมต่อกับโทรศัพท์และกล่าวด้วยความเคารพว่า สวัสดีค่ะท่านประธาน เสียงของซูโชเตา รัวลี่คุณเป็นอย่างไรบ้าง กำลังจะบินหรือยังทุกอย่างราบรื่นดีใช่ไหม ซูรัวลี่กล่าวอย่างเร่งรีบ ค่ะท่านเครื่องบินของเราอยู่ในคิวรันเวย์รอเครื่องขึ้นแล้ว และคาดว่าจะบินได้ไม่เกินครึ่งชั่วโมง ดีมาก ซูโชเตากล่าวด้วยรอยยิ้ม ครั้งนี้คุณทำได้ดีมาก เมื่อคุณกลับไปถึงเยนชิงพวกคุณจะได้รับรางวัลอย่างแน่นอน ซูรัวลี่กล่าวอย่างเคร่งขรึม เป็นเกียรติของรัวลี่ที่ได้ช่วยแบ่งปันความกังวลให้กับท่านและตระกูลซู ซูโชเตาหัวเราะและพูดว่า ฉันโชคดีมากที่มีคุณเป็นแม่ทัพที่เด็ดขาดกล้าหาญ ฉันจะให้พวกคุณไปพักผ่อนที่บ้านเกิดก่อน หลังเทศกาลโคมไฟแล้วกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ซูโชเตากล่าวว่า ครั้งนี้คุณทำได้ดีมากการกลับไปครั้งนี้จะทำให้คุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ซูรัวลี่กล่าวอย่างขอบคุณ ขอบคุณค่ะท่าน จริงๆแล้วฉันก็ห่างเหินบ้านเกิดมานาน ถือว่าเป็นการพักผ่อนไปในตัวขอบคุณท่านประธานซูอีกครั้งนะคะ เมื่อซูรัวลี่กำลังจะกล่าวต่อทันใดนั้นก็มีเฮลิคอปเตอร์จำนวนมากคำรามจากทุกทิศทุกทาง นอกหน้าต่างเครื่องบินอีกทั้งยานยนต์หุ้มเกราะจำนวนมากคำรามล้อมรอบเครื่องบิน บนท้องฟ้าเฮลิคอปเตอร์ตะโกนด้วยเสียงอันทรงพลัง คนข้างล่างจงฟังทางนี้พวกเราคือกองกำลังป้องกันตนเองประเทศญี่ปุ่น ทุกคนถูกล้อมหมดแล้ว เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เทศกาลโคมไฟคือเทศกาลฉลองในวันที่ 15 เดือน 1 ตามปฏิทินจันทรคติเป็นสัญลักษณ์ของวันสุดท้ายในการฉลองเทศกาลปีใหม่ของจีน เรียกว่าเทศกาลโคมไฟ แอดมินผู้เรียบเรียง บทที่ 1753 ในขณะนี้ทีมสังหารตระกูลซูมากกว่า 50 คนบนเครื่องบินดูต่างตกใจขวัญหนีดีฝ่อ เครื่องบินกำลังจะขึ้นอยู่แล้วและทุกคนจะสามารถออกจากประเทศญี่ปุ่นและกลับบ้านเพื่อรับรางวัลได้ ซูรัวลี่เพิ่งได้รับคำชมหมาดๆจากซูโชเตาทางโทรศัพท์ใครจะไปคาดคิดว่าในเวลานี้สิ่งต่างๆเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้าได้เร็วขนาดนี้ เฮลิคอปเตอร์กองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นมากกว่า 10 ลำ ยานยนต์หุ้มเกราะบนพื้นรอบๆมากกว่า 30 คันและเครื่องบินตระกูลซูก็ถูกล้อมรอบทั้งหมด กองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นแท้ที่จริงแล้วก็คือกองทัพทหารญี่ปุ่นดีๆนี่เอง หลังจากที่ญี่ปุ่นพ่ายแพ้สงครามโลก ตามระเบียบแล้วประเทศที่พ่ายแพ้สงครามจะไม่สามารถมีกองทัพได้จึงทำการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในรูปแบบของกองกำลังป้องกันตนเอง ชื่อเรียกอาจจะหน่อมแนมไปหน่อย แต่จริงๆแล้วโอ้พระเจ้า มาดูรายละเอียดกัน ข้อที่ 1 มีกำลังพล 300,000 กว่านายพร้อมรบ 240,000 กว่านายข้อต่อมามีเครื่องบินประจำการ 1,594 ลำขณะที่กองทัพอากาศไทยมีเครื่องบินประจำการ 555 ลำ ลำดับต่อมาภายใต้ยอดรวมมีเครื่องบินขับไล่ 288 ลำ เครื่องบินจู่โจมอีก 287 ลำ เครื่องบินลำเลียงพล 481 ลำ เครื่องบินฝึกซ้อม 447 ลำ เฮลิคอปเตอร์ 659 ลำ 119 ลำ เป็นเฮลิคอปเตอร์จู่โจมโดยเฉพาะกองกำลังภาคพื้นดินอาวุธยุทโธปกรณ์ทันสมัยมากมายก่ายกอง รถถัง 700 คัน ยานยนต์หุ้มเกราะ 2,850 คัน ทั้งปืนใหญ่เครื่องยิงจรวดกองกำลังภาคทะเลมีเรือประจำการ 131 ลำ เรือดำน้ำ 17 ลำถึงแม้จะเรียกตัวเองว่ากองกำลังป้องกันตนเอง แต่อุปกรณ์และมาตรฐานการฝึกของกองกำลังป้องกันตนเองทั้งหมดนั้นสอดคล้องกับกองทัพปกติอย่างสมบูรณ์ ปรมาจารย์แห่งตระกูลซุนนั้นแข็งแกร่งมากก็จริง แต่ไม่ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งเพียงใด พวกเขาเป็นเพียงปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ เตะหมัดต่อยศอกเข่าเล็กๆของพวกเขาเมื่อเผชิญต่อหน้าปืนของกองทัพปกติ ปรมาจารย์แห่งตระกูลซูเกือบจะเหมือนเด็กน้อยเล่นขายของเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นที่ส่งเข้ามาในภารกิจครั้งนี้ ล้วนแต่เป็นกองกำลังพิเศษต่อต้านการก่อการร้ายที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นพิเศษโดยเฉพาะ และมีจำนวนมากด้วยทั้งกองกำลังทางอากาศและภาคพื้นดินอย่างน้อยๆรวมกัน 600-700 นาย กองกำลัง 600-700 นายเหล่านี้เกือบจะเป็นระดับหัวกะทิในกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นด้วยซ้ำ นอกจากนี้อุปกรณ์ต่อสู้ของพวกเขานั้นซับซ้อนมาก และพวกเขาได้ตั้งตาข่ายไว้ล่วงหน้าแล้ว ดังนั้นมือสังหารของตระกูลซูจึงหลีกเลี่ยงหลบหนีไม่ได้แน่นอน ซูรัวลี่ที่คิดว่าตัวเองเก่งนักเก่งหนาอยู่แต่ในกลาพอเจอของจริงก็ตื่นตระหนก เธอโพล่งออกมาและถามผู้คนรอบๆว่าเกิดอะไรขึ้น กองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นพบเราได้อย่างไร ใครเป็นคนปล่อยข่าว ทุกคนเต็มไปด้วยความสยดสยองและพวกเขาไม่รู้ว่าใครเป็นคนปล่อยข่าว อย่างไรก็ตามพวกเขารู้ดีแล้วว่าเวลานี้ทุกคนจบลงแล้ว เรื่องของเรื่องการเคลื่อนไหวที่คนกลุ่มนี้ทำในโตเกียว เป็นสิ่งที่ใครก็รับไม่ได้ทั้งกรมตำรวจนครโตเกียวและแม้แต่รัฐบาลญี่ปุ่นทั้งหมด อีกทั้งราชาแห่งโลกใต้ดินก็เกลียดพวกเขาเข้ากระดูก ดังนั้นจึงมีการติดตามที่อยู่ของคนกลุ่มนี้ โดยดูจากการใช้จ่ายเงินทั้งหมดเป็นหลัก ภายในบริเวณโตเกียวและเมืองรอบๆหลายแห่งได้ใช้การควบคุมทางออกเพื่อสกัดจับพวกมันให้ได้ตั้งแต่เนิ่นๆตอนนี้พวกเขาอยู่ในมือของกองกำลังป้องกันตนเองแห่งญี่ปุ่นแล้ว คุณไม่ต้องคิดเรื่องอื่นแล้วนี่มันเป็นปัญหาใหญ่แล้วล่ะ ในขณะนี้ซูโชเตายังไม่วางสาย เมื่อได้ยินการเคลื่อนไหวทางโทรศัพท์เขาก็โพล่งออกมาทันทีและถามว่ารัวลี่เกิดอะไรขึ้น ซูรัวลี่พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ท่านประธานซู เครื่องบินของเราถูกล้อมรอบด้วยกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่น อะไรนะซูโชเตารู้สึกเวียนหัวเมื่อได้ยินเรื่องนี้ เขาพูดในใจอย่างลับๆจบแล้ว จบแล้ว ตระกูลซูส่งคนเกือบ100 คนไปญี่ปุ่นในครั้งนี้ ยกเว้นผู้สนับสนุนและผู้ช่วยบางคน ยอดฝีมือหลักที่แท้จริงล้วนอยู่บนเครื่องบินลำนั้น อาจกล่าวได้ว่าคนบนเครื่องบินมากกว่า 50 คนเป็นตัวแทนตระกูลซูอย่างน้อย 80% ของประสิทธิภาพการต่อสู้ของตระกูลซูทั้งหมด โดยเฉพาะซูรัวลี่นี่คือแม่ทัพที่สามารถเป็น1 ใน 100ได้ หากคนเหล่านี้ตกไปอยู่ในมือของรัฐบาลญี่ปุ่น ตามกฎหมายของญี่ปุ่นผู้กระทำความผิดที่เป็นคนบงการจะได้รับโทษประหารชีวิตอย่างเหมาะสม และผู้กระทำความผิดที่มีส่วนร่วมก็จะถูกจำคุกตลอดชีวิตเช่นกัน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ซูโชเตาเกือบจะวิ่งหนีและถามอย่างสั่นเทาว่ารัวลี่เกิดอะไรขึ้น เธอทำให้ข่าวรั่วไหลใช่ไหมหรือมีคนหักหลัง ซูรัวลี่ยังพูดอย่างประหม่าว่าไม่รู้รู้เพียงว่าตอนนี้ฉันคงไม่ได้กลับบ้านแล้ว ในเวลานี้การประกาศใส่เครื่องขยายเสียงนอกเครื่องบินยังคงดำเนินต่อไป นี่คือกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่น คุณถูกจำกัดให้ดับเครื่องยนต์เครื่องบินทันทีและเปิดประตูลงมาเพื่อการสอบสวน มิฉะนั้นแล้วเราจะโจมตี กัปตันและรองกัปตันในห้องนักบินเป็นคนแรกที่ตื่นตระหนก พวกเขาทั้งหมดสามารถมองเห็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่อยู่เหนือด้านหน้าได้ ทั้งปืนใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าเฮลิคอปเตอร์ก็เล็งมาที่พวกเขา ต่อหน้าอาวุธทหารประเภทนี้สายการบินพลเรือนไม่มีอำนาจในการปัดป้องโดยเด็ดขาด หากไม่ได้ดับเครื่องยนต์ปืนใหญ่บนเฮลิคอปเตอร์จะเปลี่ยนเครื่องบินให้เป็นรังแตนได้ทันที เป็นผลให้พวกเขาไม่สนใจที่จะขอคำแนะนำจากซูรัวลี่ ดับเครื่องยนต์เครื่องบินทันที บทที่ 1754 ในเวลานี้เสียงการออกอากาศภายนอกยังคงดำเนินต่อไป นี่คือกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่น คุณถูกล้อมหมดแล้วโปรดยอมจำนนซะดีๆ มิฉะนั้นกองกำลังพิเศษของเราจะโจมตี กัปตันวิ่งออกจากห้องนักบินในเวลานี้และพูดอย่างประหม่าว่า อีกฝ่ายขอให้เราเปิดประตูหากเราไม่เปิดเราจะถูกโจมตี ยังมีความโกลาหลในห้องโดยสาร เหล่าซูเปอร์มาสเตอร์เหล่านี้ต่างตื่นตระหนกในทันที บางคนลุกขึ้นยืนด้วยความตื่นตระหนกราวกับแมลงวันหัวขาด เดินวนไปมาในห้องโดยสารราวกับกำลังหาทางหนีจากฟากฟ้า ผู้คนกว่า 50 คนเช่นเดียวกับแมลงสาบมากกว่า 50 ตัวที่ถูกขังอยู่ในขวดแก้ว ต่างหวาดกลัวเดินพลุ่งพล่านไปทั่ว ซูรัวลี่ยังคงตื่นตระหนก อย่างไรก็ตามเธอรู้ดีอยู่ในใจว่าเมื่อประตูเปิดออกก็เท่ากับยอมแพ้ การสังหารหมู่ตระกูลมัตสึโมโตะสร้างความโกลาหลไปทั่วญี่ปุ่น หากเธอพาทุกคนไปมอบตัวรัฐบาลญี่ปุ่นจะไม่ปล่อยพวกเขาไป และจะลงโทษพวกเขาด้วยวิธีการที่รุนแรงที่สุด อย่างไรก็ตามหากคุณไม่ยอมแพ้จุดจบอาจจะเลวร้ายยิ่งกว่าเดิม เนื่องจากกองกำลังพิเศษทั่วโลกใช้แนวทางเดียวกันในการต่อต้านการก่อการร้าย พวกเขาจะใช้ระเบิดทุกทิศทางเพื่อเปิดประตูและหน้าต่างของห้องโดยสาร จากนั้นจึงโยนระเบิดแฟลชและแก๊สน้ำตาเข้ามาในห้องโดยสาร แฟลชบอมจะปล่อยแสงจ้ามากในทันที ทำให้เหมือนคนตาบอดมองไม่เห็นในเวลาสั้นๆ เมื่อสูญเสียการมองเห็นจะแถมแก๊สน้ำตาเพิ่มเติมมาเป็น2 เท่า มันไม่เพียงทำให้ผู้คนไอและสูญเสียประสิทธิภาพการต่อสู้ แต่ยังทำให้ดวงตาของผู้คนแสบและหลั่งน้ำตาจำนวนมาก ซึ่งทำลายวิสัยทัศน์ของการมองเห็น ระเบิดแฟลชและแก๊สน้ำตาผลัดกันหลายครั้ง ก่อนที่หน่วยรบพิเศษจะบุกเข้ามา คนในนั้นคงจะทนไม่ได้แล้วต้องหาทางปีนออกมามอบตัว ด้วยความสิ้นหวังซูรัวลี่ถามซูโชเตาที่ปลายสาย ท่านคะ คุณคิดว่าเราควรทำอย่างไร ทำยังไง ซูโชเตากำลังกระซิบกับตัวเองผู้คนทั้งหมดจะต้องทุกข์ทรมานแสนสาหัส แกนหลักของตระกูลซูจะต้องถูกกำจัด เรื่องนี้มันใหญ่เกินไปเกินอำนาจตระกูลซูจริงๆ นอกจากนี้คงใช้เวลาอีกหลายปีตระกูลซูถึงจะสามารถรวมทีมแบบดังกล่าวได้อีกครั้ง แม้จะทำได้แต่ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายมหาศาล ค่าใช้จ่ายในการดึงดูดปรมาจารย์ระดับสูงบางครั้งอาจสูงกว่าการดึงดูดบอดี้การ์ดธรรมดาเป็นร้อยคน ด้วยคนที่มีฝีมือจำนวนมากค่าใช้จ่ายที่อยู่เบื้องหลังพวกเขานั้นก็มหาศาลเช่นกัน ที่เศร้ายิ่งกว่าคือถ้าคนทั้ง 50 คนนี้ตกไปอยู่ในมือของรัฐบาลญี่ปุ่น ไม่ว่าจะถูกตัดสินประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต ตระกูลซูจะต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้ญาติพี่น้องพวกเขาเป็นจำนวนมากตลอดทั้งปีเพื่ออุปการะ นี่เป็นวิธีการหลักที่ตระกูลซูใช้เพื่อเอาชนะใจปรมาจารย์เหล่านี้ เหตุผลที่พวกเขาทำงานให้ตระกูลซูก็เพราะครอบครัวซูสัญญาว่าพวกเขาจะได้เงินเดือนสูง และยังสัญญาด้วยว่าหากพวกเขาพบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ตระกูลซูจะจ่ายเงินอุดหนุนให้สมาชิกครอบครัวของตัวเองเป็นรายเดือนมากกว่า1 ล้านหยวน เงินประเภทนี้จะต้องจ่ายทุกเดือน และไม่มีข้อแม้ใดๆสวัสดิการดีขนาดนี้จึงทำให้ตระกูลซูสามารถรวบรวมผู้เชี่ยวชาญระดับสูงจำนวนมากได้ แต่ตอนนี้เมื่อคนทั้ง 50 คนเหล่านี้ถูกจับโดยรัฐบาลญี่ปุ่น ครอบครัวของพวกเขาจะกลายเป็นภาระของตระกูลซูทันที ยิ่งกว่านั้นตระกูลซูจะต้องไม่ทิ้งพวกเขาเหล่านี้ ไม่เช่นนั้นจะไม่มีใครอุทิศตนให้กับตระกูลซูอีกแน่นอนในอนาคต คราวนี้ก็เลยต้องแพ้อย่างราบคาบ บทที่ 1755 ในช่วงเวลาที่ทั้งสองฝ่ายต่างชะงักงัน หัวหน้าแผนกความมั่นคงแห่งชาติของญี่ปุ่นได้บินมายังสนามบินโอซาก้าโดยเครื่องบินพิเศษแล้ว มีผู้อำนวยการสำนักงานเตือนภัยแห่งโตเกียวอยู่กับเขา เดิมทีพวกเขากำลังอยู่ภายใต้แรงกดดันอันมหาศาลและกำลังดำเนินการสืบสวนเรื่องนี้อยู่ในโตเกียว พวกเขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจับกลุ่มฆาตกรเพื่อที่พวกเขาจะได้ให้คำอธิบายแก่ประชาชนและเจ้าหน้าที่ระดับสูง แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือฆาตกรเหล่านี้เล่ห์เหลี่ยมแพรวๆมาก สืบหาตั้งนานไม่มีเงื่อนงำใดๆที่เป็นประโยชน์เลย เดิมทีพวกเขาต้องการขยายขอบเขตการค้นหาต่อไป จู่ๆก็ได้รับข้อความจากชายลึกลับคนหนึ่งว่าฆาตกรมาถึงโอซาก้าแล้วและกำลังจะเดินทางกลับประเทศจีนโดยเครื่องบินจากโอซาก้า เรื่องนี้ทำให้พวกเขาตกต่างตะลึงถึงประสิทธิภาพด้านความปลอดภัย หากปล่อยให้คนกลุ่มนี้หนีไปได้จริงๆการสังหารหมู่ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจซึ่งก่อให้เกิดความรู้สึกหวาดผวากับคนทั้งชาติอาจไม่ถูกทำลายไปชั่วชีวิต ในเวลานั้นกรมตำรวจนครบาลญี่ปุ่นและแผนกความมั่นคงแห่งชาติจะถูกตราหน้าว่าไร้คุณภาพอย่างสมบูรณ์ ดังนั้นฝ่ายความมั่นคงแห่งชาติจึงตัดสินใจรับช่วงต่อจากกรมตำรวจนครบาลโดยตรงทันที จากนั้นจึงแจ้งกองกำลังป้องกันตนเองในโอซาก้าให้เข้ายึดครองและป้องกันไม่ให้เครื่องบินขึ้นบินในทุกกรณี กองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นมีทหารหลายหมื่นนายประจำการอยู่ในโอซาก้า เมื่อได้รับคำสั่งจากสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติ พวกเขาก็ส่งกองกำลังพิเศษที่ทรงพลังที่สุดมายังสนามบินโอซาก้าทันที นอกจากนี้กระทรวงความมั่นคงแห่งชาติยังได้จัดทำแผนฉุกเฉินเพื่อเตรียมฝูงบินขับไล่ หากกองกำลังพิเศษล้มเหลวในการหยุดเครื่องบินส่วนตัวและปล่อยให้บินได้ เครื่องบินขับไล่ F-35 ของกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นจะบินขึ้นทันที และจะพยายามบังคับให้บินกลับไปยังสนามบินโอซาก้าและลงจอดก่อนที่มันจะออกจากน่านฟ้าของญี่ปุ่น ในเวลานี้เครื่องบินพิเศษของกระทรวงความมั่นคงแห่งชาติลงจอด ผู้รับผิดชอบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทันทีและถามว่าสถานการณ์ในที่เกิดเหตุตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เครื่องบินของอีกฝ่ายอยู่ภายใต้การควบคุมแล้วหรือยัง ทางโทรศัพท์เสียงของผู้บัญชาการปฏิบัติการก็ดังขึ้นทันที ตอนนี้เครื่องบินของอีกฝ่ายถูกรายล้อมด้วยยานเกราะล้อยางของเรา ไม่มีทางที่จะทะลุทะลวงได้แต่อีกฝ่ายยังไม่ได้ถูกจับทางเราเตรียมรับมือเรียบร้อยแล้ว เอาละ หัวหน้ากระทรวงความมั่นคงกัดฟันและพูดว่า ให้เวลาพวกเขาอีกสักนิดถ้าพวกเขาไม่ยอมจำนนอย่างเชื่อฟัง ให้ดำเนินการโจมตีด้วยกระสุนจริงทันที คราวนี้เราต้องจับคนเลวทรามโหดร้ายเหล่านี้ไปในครั้งเดียวแจ้งข่าวให้ทั่วญี่ปุ่น ชี้แจงให้ประชาชนฟัง ตามคำสั่งของเขารถบันได4คันค่อยๆขับเคลื่อนเข้าหาเครื่องบินของตระกูลซูจากทั้งสองฝั่ง ทีมพร้อมรบทั้ง4ทีมพร้อมกระสุนจริงรวมตัวกันอยู่ใต้เครื่องบิน เมื่อรถบันไดมาถึงประตูห้องโดยสาร พวกเขาจะรีบเร่งระเบิดประตูห้องโดยสารและใช้ระเบิดแฟลชและแก๊สน้ำตาเพื่อทำการรุกรอบแรก อาวุธปืนของพวกเขาได้รับการตรวจสอบแล้ว ปืนไรเฟิลจู่โจมแบบอเมริกันทั้งหมดมีพลังยิงที่ทรงพลังมาก หากเปิดเกมรุกแล้วผู้ใต้บังคับบัญชาของตระกูลซูเหล่านี้คงไม่มีอำนาจแม้ที่จะป้องกัน ในเวลานี้ซูรัวลี่มองผ่านหน้าต่างรถบันไดกำลังใกล้เข้ามาเธอประหม่ามากแต่เธอยังคิดไม่ออกว่าควรจะทำอย่างไร บรรดาคนที่อยู่รอบตัวตื่นตระหนกและแนะนำว่าเปิดประตูกันเถอะแล้วมอบตัวกันอย่างตรงไปตรงมาถ้าพวกมันโจมตีพวกเราด้วยกระสุนคงจะไม่รอด ยอมจำนนเหรอยังไงก็ไม่พ้นโทษประหาร อีกคนโพล่งออกมา ขั้นตอนการประหารชีวิตในญี่ปุ่นนั้น ใช้เวลายาวนานมากพวกนายจำชินริเกียวที่เคยก่อเหตุโจมตีที่สถานีรถไฟใต้ดินโตเกียวได้หรือไม่ โชโกะอาซาฮาระผู้นำของพวกเขาถูกจับได้ในปี 1995 โจมตีรถไฟใต้ดินโตเกียวและทำให้ทั้งโลกช็อกแต่เขาไม่ถูกประหารชีวิตทันที จนถึงปี 2018 จึงประหารหลังจากถูกยืดเยื้อออกไปเป็นเวลามากกว่า 20 ปีแม้ว่าเราจะถูกตัดสินประหารชีวิต อย่างน้อยเราก็สามารถอยู่ในคุกได้นานกว่า 10 ปีหรือ 20 ปีดีกว่าถูกยิงตายทันทีตอนนี้เลยหรือไม่ เอายังไงดี ใช่ มีคนยืนขึ้นกำหมัดแน่นแล้วพูดว่า ด้วยกำลังของเราแม้ว่าเราจะติดคุกเราสามารถกลายเป็นเจ้าโลกในคุกได้อย่างแน่นอน ไม่มีใครอยากรังแกเราแล้วเราจะมีชีวิตอยู่ได้แม้อยู่ในคุก สบายมากทำไมคุณไม่คิดเกี่ยวกับมันตอนนี้ บทสนทนาระหว่างคนเหล่านี้ทำให้พวกเขาเชื่อในทันที หากคุณสามารถมีชีวิตอยู่ได้ไม่มีใครยอมละทิ้งความหวังในการเอาชีวิตรอด แม้จะอยู่ในคุกก็ยังดีกว่าตายทันที ดังนั้นทุกคนจึงมองไปที่ซูรัวลี่ และโพล่งออกมา นายหญิงรัวลี่ยอมแพ้กันเถอะ